เอ๊ะ ทำไม มือข้างนี้ของพ่อมดโอบิถึงกำแน่นขนาดนี้ล่ะคะ
โอ้จริงด้วย เฮ้ย มือข้างหนึ่งกำมือข้างหนึ่งแบ
เศษดินครับ
แต่เรนนี่สังหรณ์ใจว่า มันอาจจะไม่ใช่แค่เศษดินธรรมดานะคะ
เป็นไปได้ ไม่อย่างนั้นเขาไม่กำเอาไว้แน่นขนาดนั้นหรอก
คุณวิวคะ เรนนี่ขอดูหน่อยได้ไหมคะ ท่านพ่อมดโอบิ ทำไมท่านถึงกำสิ่งนี้ไว้นั่น จงบอกเรามา กระต่ายค่ะ เศษดินนี้เปื้อนน้ำตาของกระต่ายตัวหนึ่งค่ะ
กระต่าย วันนี้ผมเพิ่งเสกเจ้ายักษ์ตาเดียวให้กลายเป็นกระต่าย
ถึงแม้ว่าเจ้าจะเป็นสัตว์ประหลาดแต่สำหรับข้าเจ้าคือน้องชายคือเพื่อนที่ข้าไว้ใจมากที่สุด
ใช่แล้ว เจ้ายักษ์ตาเดียว คือเพื่อนรักเพื่อนสนิทคนเดียวของพ่อมดโอบิ ที่เขากำดินเปื้อนน้ำตานี้ไว้แน่น เขากำลังจะสื่อว่า เจ้ายักษ์ตาเดียวรู้วิธีทำตะเกียงแก้วครับ สวัสดี เจ้ายักษ์
เป็นยังไงไอ้ยักษ์ตาเดียวมันยอมบอกไหม
แค่ผมบอกเขาว่าโอบิถูกฆ่าตาย เราต้องช่วยกันล้างแค้นให้เขา แค่นี้เจ้ายักษ์ก็ยอมบอกแล้วครับ
แสดงว่าเรารู้วิธีทำตะเกียงแก้วขึ้นมาใหม่แล้วใช่ไหมคะ
อืม ต้องใช้ของสามสิ่งในการประกอบพิธีกรรม อย่างแรก ต้องใช้ทรายจากถ้ำอสรพิษ
อสรพิษไง
สอง ต้องใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์จากเขตป่าซาตาน
ซาตานเอ้ยแต่ละทีเนี่ยยากๆทั้งนั้นเลยอ่ะเงา
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง พลังอสูรในตัวของเรนี่มีพลังเกินกว่าใครๆในเมืองเวทมนต์ ไม่ว่าจะเป็นอสรพิษหรือว่าซาตาน มันจะต้องยอมสยบให้กับเรนี่ง่ายๆอย่างแน่นอน
แล้วอีกข้อล่ะ
ต้องใช้พ่อมดแม่มดผู้มีบุญญาธิการในการประกอบพิธีกรรม
พ่อมดแม่มดผู้มีบุญญาธิการ แล้วใคร
เรื่องนั้นไม่ยากหรอก เดี๋ยวให้อแมนด้ากับพวกแม่มดสามคาช่วยหา
BUGABOOINTER